สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ เจ็ดจุดหก นะครับวันดีนำแผ่นตารางเซนติเมตรมาวัดนะครับและเรียงต่อกันเป็นรูปต่างๆสามแบบนะครับ ข้อใดนะครับแสดงการเปรียบเทียบพื้นที่ของรูปทั้งสามแบบนะครับได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาหาพื้นที่กันก่อนเลยครับแต่ละรูปยาวเท่าไหร่เอ้แต่ละรูปมีพื้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ อ่ะดูรูปที่หนึ่งก่อนนะครับนับถ้าน้องๆไม่คิดอะไรมากนะครับน้องๆก็นับไปเลยครับโอ้โหแต่ว่ากว่าน้องๆจะมานั่งนับครบทุกช่องเป็นไงครับหมดเวลากันพอดีนะครับดูก่อนครับตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แถวละห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบนั่นเองนะครับนับไปเลยครับยี่สิบครับ แล้วก็แถวแนวนอนยี่สิบแถวแนวตั้งเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้านั่นเองนะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจับคูณกันเลยครับห้าคูณยี่สิบ นะครับ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่าหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับต่อไปรูปที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบนั่นเองนะครับแถวนอนอนนะครับต่อไปแถวแนวตั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหมือนกันนะครับหาพื้นที่ได้ยังไงครับก็คือเอาด้านคูณด้านเลยนะครับสิบคูณสิบได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรเท่ากันนั่นเองนะครับอ่าแสดงว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองทำไมครับเท่ากันนั่นเองต่อไปดูรูปที่สามครับรูปที่สามเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองรูปนั่นเองนะครับ อ่าแบ่งเป็นสองรูปนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่ด้านกับอันนี้เท่ากันนะครับอ่ะเราจะแบ่งอย่างนี้นะครับ นับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบด้านนี้ยี่สิบนะครับด้านนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านนี้สี่นั่นเองนะครับแสดงว่ารูปนี้ยี่สิบคูณสี่ได้เท่ากับแปดสิบนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปดูรูปนี้ครับด้านนี้ แนวนอนเท่าไหร่ครับสองแนวตั้งเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนั่นเองนะครับสิบนะครับสองคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ สองคูณสิบได้เท่ากับยี่สิบนะครับแสดงว่ารูปที่สาม แปดสิบบวกยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่ะแสดงว่าหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรและหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรแสดงว่าทำไมครับอ่าทั้งสามรูปมีพื้นที่เท่ากันนะครับเป็นคำตอบครับ